ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ฮะ มาครับผมวันนี้ก็ มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ นี่ฮะคุ้นๆไหมครับคันนี้ เดี๋ยว ให้ดูกว้างๆครับ นะฮะ รถโรงเรียนเพชรผ่องพันธ์ครับ นี่ฮะคุ้นไหมครับ คันนี้ <laughs> ไม่ใช่คันที่ รีวิวไปตอนนั้นนะครับคันนั้นผมขายแล้วนะครับขายไปที่ สาเซิงเซานะครับคันนั้นนะคันนี้เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับผม มาเดี๋ยวเราถอยหลังไปดูมุมกว้างๆครับผม คันนี้ขับมาเลยครับผม นี่ฮะดูมุมกว้างๆครับ โรงเรียนเพชรผ่องพันธ์นะครับ เหมือนกันเลยกับคันนั้นนะฮะ <laughs> คันที่ ขายตู้ไปสาเซิงเซานะครับคันนี้ นี่ฮะ คันนี้จะสมบูรณ์กว่าคันนั้นนิดนึงนะฮะผมดูแล้ว สีสันก็ พ่นพ่นทับมาอีกทีนึงนะครับ หน้าเขาจะพ่นเองนะครับนะฮะพ่นแบบบางๆจางๆครับยังเห็นดำๆอยู่นะครับ นี่ฮะเป็นช่วงล่าง คัสซีของ Hino เค เอ็ม นะครับตัวนี้ รถพวกนี้มันจะเป็นรถพวก มาจาก กรุงเทพนะครับเป็นรถสาย แถวอนุสาวรีย์นะครับ นี่ฮะ เป็นสีเห็นไหมฮะสีมันเป็นดำๆ มันพ่นแบบพ่นบางๆนะครับ ดูครับพ่นเอาครับไม่ได้ติดอันนั้นเลยครับเห็นไหมสีมันพ่นไปโดนกระจกอะไรนะฮะ ไม่ได้ติดเทปกาวอะไรเลยนะฮะ ช่วงล่างเป็น Isuzu เอฟ บี อาร์ ครับ นะฮะ ใช้ยางเล็กครับตัวนี้เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกยางรั่วมั้งเนี่ย เส้นนี้น่าจะรั่วครับ ยางรั่ว แต่ยางนี่สวยมากเลยคันหน้าก็คันหน้า F ครับกว้างๆเลยเห็นไหม ล้นออกมาเลยครับ นี่ฮะสีเขาทำไม่ค่อย เนียนเท่าไหร่ครับ แต่มองไกลๆก็สวยอยู่ครับนี่ฮะ ข้างหลังดูข้างหลังครับ ดูไฟท้ายเลยครับ ไฟท้ายนี่ไม่มี ขายแน่นอนนะผมว่านี่แบบนี้ <laughs> นี่ฮะ โอ้กระจกฝั่งนี้มีแตกครับเนี่ยฮะเห็นไหม เขาเทปกาวปิดนะฮะโอ้โหแตกเยอะด้วยนี่ฮะ มองเห็นได้ชัดเลย แต่บ้านอื่นไม่มีแตกนะครับ นี่ฮะสองประตูครับ มาใครหาครับ ใครหาไปวิ่งนักเรียนอยู่ ตัวนี้เสริม เบาะเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบสองที่นั่งครับ คันนี้ ยางสวยๆเลยครับ ทะเบียนนะฮะ ยังไม่ขาดนะครับ ใกล้จะขาดนะฮะ กันยาครับ สามสิบกันยานะครับ คลิปนี้ลงไปน่าจะแจ้งจอดเรียบร้อยแล้ว เขาขัดสเตนเลสนะครับ ขัดสีออก พวกนี้จะเป็นสเตนเลสนะครับเนี่ยถ้าขัดออกจะเป็นสเตนเลสนะครับ พวกนี้ เนี่ยแต่เขาพ่น ทับสีดำนะ โอ้ อะไรเนี่ย มีกระจกเล็กด้วย นะ ทรงสวยๆเลยครับ มาเดี๋ยวดูภายในครับ พื้นทาสีเขียวมาครับผมเขียวอ่อน เขียวใบตอง เนี่ย ภายในเงาเงาเลย บอกว่าโอเคครับ นั่งได้เยอะอยู่ยี่สิบกว่าคน ใครจะไปทำเป็นรถบ้านนะครับ เออโอ้ ใหญ่แมงมุมจับแล้ว โอ้เสียดายกระจกข้างนี้แตกเนี่ย ข้างๆเป็นสเตนเลส ข้างหลังโอ้โหเด็กน้อยมาดื้อแต่ว่า <laughs> คัตเตอร์กรีดเลยเห็นไหม ทุกโรงเรียนครับ รถพวกนี้มันจะนานเลยนะครับรถพวกนี้หลายปีแล้วครับนี่ฮะพวกนี้มันจะขอบขอบพวกนี้มันจะผุนะครับ ทุกคันครับ นะฮะ ทุกคัน ผมซื้อมาเนี่ยน่าจะเกือบทุกคันแล้วครับ นี่มีที่นั่งครูด้วย ถือว่าสภาพโอเคนะครับนะครับ ภายใน คอนโซลครับ สุดคาร์ดโอ้โหฟิวมาไว้ ข้างหน้าเลย โอ้โหด้ามเกียร์ จะยาวไปไหนครับ แบตเตอรี่ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบน ตรงนี้ผุนะครับ เราใส่น้ำกลั่นมันหยดลงถูกผุเลย มามาดูเครื่องยนต์ครับ โอ้โหถังลม เอาไว้ข้างบน ถังแต่ลมมะเนี่ย เออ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  เป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับ น่าจะเป็นตัวนี้ เป็นร้อยแรงครับ สี่ บี บี ครับ เกียร์ก็เกียร์ร้อยแรง พวงมาลัย power ด้วย นะกระปุก เติม power เอียง มาเดี๋ยวมาสตาร์ทดูเครื่องครับ นี่ฮะตัวนี้ไม่มีปอกแป๊กนะครับ คือสตาร์ทได้เลย โอ้โห โอ้โห เนี่ยคันเกียร์มัน มันโดนเบาะมันเลยเข้าเลย รถขี่ได้นะครับ ใช้งานได้ โอ้เครื่องดีเลยครับ เครื่องไม่มีอายเลย อ่าไฟก็ติด พัดลมติดตัวเดียวมั้งเนี่ย ไม่รู้เปิดตรงไหน โอ้ติด มีสามตัวก็ติดสามตัวครับ พัดลม ตัวกลางไม่สาย ตัวนี้ก็ไม่สาย เครื่องดีเลยนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ราคาก็อยู่ แสนต้นๆครับ อันนี้ อยู่แสน สามห้าครับตั้งไว้แสนสามห้ายกคันเลย มีทะเบียนด้วยครับใครจะไปวิ่งนักเรียนนะครับ นะฮะ ดูดูเลยครับดู กระจกข้างหน้า นะฮะ มีเกือบ เกือบอ่า ครบนะครับมีตั้งหกเมตร แปดเมตรแล้วก็นี่ฮะสิบเมตรนะครับวิ่งนักเรียนนะฮะแต่สิบสองเมตรเนี่ย น่าจะไม่มีครับโรงเรียนนั้นก็ผมก็ตัดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีครับสิบสองเมตรมีถึงสิบเมตรครับทีนี้ใครหาอยู่ รถมีทุกขนาดเลยครับช่วงนี้ เนี่ย วิ่งนักเรียนครับหกเมตรครับ หรือจะไปทำ แล้วแต่ไอเดียครับแล้วแต่ไอเดียอ่ะ ใครชอบแบบไหนก็ลองไป พิจารณาดูครับรถบัส หกเมตรครับทรงสูง ตัวนี้ทรงสูงมากเลยครับ นี่ฮะยืนทรงดีเลย ช่วงล่าง F ด้วยนะ นะฮะ เอช บี อาร์ ช่วงท้ายมันก็ตกสามหมื่นแล้วครับ อันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับ ปกติมัน รถพวกนี้อยู่ในกรุงเทพผมเห็นมีแต่โอ้โหพวก หก บี จี หก บี ดี นะครับ มีแต่เครื่องหกสูบนะครับ วิ่งแต่ละทีโอ้โห ออกตัวนี่หน้ายกเลย หน้าลอยเลยแต่ละทีแต่ละทีนะครับ แต่นี่เขาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับ แต่รถแถวภาคกลางเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหผมเห็นเนี่ย มีแต่เครื่องยนต์หกสูบนะครับ เขาอัดคนนี่โอ้โหเยียดเลยนะฮะ เห็นแต่หัวแล้วครับผมผมเคยไปขึ้นครั้งหนึ่งอยู่ ไม่ไหวครับ <laughs> ตอนไปกรุงเทพใหม่ๆขึ้นรถเขียวนะครับเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นรถเขียว โอ้ ไม่ไหวเลย ดึงดับนะครับนะดึงดับตรงนี้ นี่ เป็นดับวาล์วนะครับ อารมณ์ก็ยังทำงาน ใช้งานได้ครับ ใครหาไปวิ่งนักเรียนหรือว่า ไงรถจอดนะครับจอดตั้งแต่ปิดเทอมแล้วครับเนี่ย รถแต่ก็ยังใช้งานได้แต่ผม ขับมาน่าจะ อาการน่าจะ เหมือนเบรกจะติดติดนิดนิดนะฮะ หรือว่ามัน ยังไงนะฮะเดี๋ยว นะฮะ หยุดเลย โอ้โหเบรกติดแน่นอนแล้วครับลักษณะนี้ โอ้ โหเสียงเบรก สุดยอดเลย เดี๋ยวฟังเสียงเบรกครับ ได้ยินไหม <laughs> เสียงเบรกโอ้ตัวนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะฮะ แต่ก่อนมันจะเป็นสเตนเลสนะครับเนี่ยตรงนี้ เขาเหล็กแผ่นมาตีใหม่ มาใครหาอยู่ครับรถมินิบัสวิ่งนักเรียน หรือว่าจะไปทำรถบ้านรถกาแฟครับราคาย่อมเยาครับรถที่ขับได้ครับ หรือจะไปทำร้านตัดผมนะครับตัวนี้เป็นเป็นทรงวินเทจครับ สูงประมาณ เมตรแปดสิบ ประมาณนี้ครับไม่ข้ามครับ จากพื้นนะครับ ไม่มีร่องกลางนะครับรถพัดลมพวกนี้ ไม่เหมือนรถชั้นสูงสูงสูง นี่ฮะ ไปครับผม ฝากไว้ด้วยครับรถมินิบัสนะครับตัวนี้เขาปิดตายนะ ตัวนี้ปิดตายเราไปแก้ถ้าจะให้มันเปิดหลังเพราะว่า เด็กนักเรียนเขาให้ลงขึ้นลงทางเดียวครับ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับก็ ตอนนี้ผมก็ลงคลิปไว้ที่แฟนเพจแล้วนะครับก็ลองเข้าไปติดตามดูครับผมถ้าใครเล่น Facebook นะครับผมไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ